โรงหนังจะเจ๊งจริง ๆ เหรอ ลือสนั่นฮอลลีวูด Netflix จ่อซื้อ Warner Brothers ดีลใหญ่ระดับจักรวาลที่อาจทำให้โรงหนังถึงกาลอวสานเลยก็เป็นได้ เพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับ ถ้า Harry Potter Game of Thrones หรือจักรวาล ดี ซี Hero ทั้งหมด ย้ายไปอยู่บ้านแดงอย่าง Netflix เจ้าเดียว มันจะพีคขนาดไหน ข่าวล่าสุดบอกว่า Netflix สนใจ Take Over Warner Brothers จริง ๆ ครับ แต่งานนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะว่าสสสหรัฐรีบออกมาเบรกเอียด เตือนว่าถ้าดีลนี้ผ่าน Netflix จะกลายเป็นราชาผูกขาดทางตลาดสตรีมมิ่งกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ทันที โอ้แม่เจ้า ประเด็นที่น่าเป็นห่วงคือชะตากรรมของโรงหนังครับ ถึง Netflix ปากหวานบอกว่าสัญญาเดิมฉายโรงก็ปล่อยปล่อยให้ฉายไปเหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร แต่กูรูหลายคนส่ายหัวครับ พอรู้กันอยู่ว่าพี่แกเน้นสตรีมมิ่งเป็นหลัก อนาคตเราอาจจะได้ดูแบทแมนภาคใหม่กดรีโมทดูที่บ้าน แทนที่จะไปซื้อตั๋วหน้าโรงหนังก็ได้ แต่ช้าก่อนศึกนี้ยังไม่จบไม่ง่าย เพราะไม่ใช่มีแค่ Netflix เจ้าเดียวที่จ้องจะคุบเหยื่อ ยังมี Paramount และ Comcast ที่ร่วมชิง Warner Brothers อยู่ด้วย ต้องจับตาดูกันแบบไม่กระพริบเลย เพราะอนาคตข้างหน้าวงการหนังอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลก็เป็นได้ ถามเพื่อนๆหน่อยครับ ถ้าหนังฟอร์มยักษ์ระดับ ดี ซี ลงแค่ Netflix ไม่เข้าโรงคุณโอเคไหม หรือยังจะชอบ feeling กินป๊อปคอร์นในโรงหนังมากกว่า คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เลย